โอเคครับ สวัสดี FC นะครับ ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แบ่งนะครับ สำหรับปลากัดนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนนะครับ ทักมาเลยนะครับ ฟรีส่งนะครับ ทักเฟซมาเลยนะครับ ยกเว้นตัวเบอร์นี้นะครับ เบอร์ 5 นะครับ อันนี้ไม่ได้แบ่งนะ อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ ได้มาเหมือนกันนะครับ ที่เหลือนี่ครับ แบ่งหมดนะครับ บุรีรัมย์นะครับ ฟรีส่งนะครับ โอ้ย นะครับ ไอ้สองเบอร์นี้มันสลับที่กันนะ 7 กับ 8 นะ ดูดีๆ นะ อันนี้ให้ดูงานบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ตัวนี้นะมีตำหนินะครับ มีตำหนิชายน้ำล่างนะครับ ลายนะครับ ลายไม่สวยนะครับ จะมีลายใหญ่ลายเล็กนะครับ จะแบ่งนะครับ 150 นะครับ ที่เหลือ งานบุรีรัมย์จะเป็นตัวละ 300 นะครับ ฟรีส่งนะครับ อันนี้ฟรีส่งนะ ใครจะเอาคู่อะไรก็ทักมาได้นะครับ สวยมากนะครับ บุรีรัมย์ ก็อันนี้จะเป็นสายกัดนะครับ ใครที่จะเอานะครับ ให้ไวนะครับ สายกัดนี้จะเป็น 150 นะครับ เป็นเชื้อหม้อนะครับ 25 นะครับ กัดหูตานะครับ เน้นช่วงบน อันนี้ก็จะเป็นกีตาร์นะครับ กีตาร์ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ลายไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับปลา